ค่ะ พามาเบิ่งต้นก้ามปูเด้อค่ะเด้อ ต้นก้ามปู ดอกเหลืองๆ นี่ค่ะ นี่ค่ะ งามเนาะค่ะ งามงามเนาะค่ะเนาะ ฟอร์มงาม ปลูกใส่ในกระถางเนาะค่ะเนาะ อยู่ร้านซักผ้า นี่ค่ะ ร้านซักผ้าเนาะค่ะ ต้นก้ามปู คันเฮาไปปลูกใส่พื้นดินให้แตกไวเนาะค่ะเนาะ เขาสิขยายไวคือหยังนี่ค่ะ แตกไว งาม มีเสน่ห์อีกแบบหนึ่งเนาะค่ะเนาะ ใบดอกของเขาจะเหลืองๆ เป็นแฉกเป็นแฉกแบบนี้แหละค่ะ ที่เจ้าเห็นนี่นะเนาะ ใบก็สีเขียวๆ ยาวๆ แบบนี้ล่ะ ก้ามปู ก้ามปู ก้ามปูเด้อค่ะเด้อ นี่ค่ะ ถ่ายให้ชม ถ่ายให้ชม บ่ใครมีเด้ คนบ่ใครปลูกเด้ อันนี้ เท่าที่ยายใสเห็นเนาะ คนบ่ใครปลูก นี่ค่ะ สีเหลืองส้มเนาะค่ะเนาะ ดอกเขา ดอกเป็นจังซี่ล่ะค่ะ ดอกเขาสิโดนอยู่ คือเขาสิร่วงโรยก็ใช้เวลาโดนอยู่เนาะค่ะ ให้ความงามของเฮาอยู่ ข้างในเขาสิเป็นช่อ เป็นช่อแหลมๆ สิเนาะ ราคา พามาชมดอกก้ามปู ต้นก้ามปูเด้อค่ะเด้อ